สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง Angpao TV and Game Roblox Channel นะครับ วันนี้ครับ ผมจะมาแนะนำ Discord ของผมนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนลงทะเบียนก่อนก่อนที่จะเข้านะครับ จากนั้น ถ้าเกิดทุกคนเจอแล้วเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ของ Discord ของผมไว้ใต้คลิปเลยครับ โอเค ห้องแรกคือห้องคุยเล่นนั่นเอง เย้ ห้องคุยเล่นนะครับ ใช้สำหรับการคุยเล่นได้นะครับ นี่นะครับคือห้องคุยเล่น คือผมจะทำการสามารถคุยได้ จะมี ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 5 คนแล้วนะ โอเค ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าร่วม อย่าลืมเข้านะครับ โอเค ส่วนห้องส่งผลงานรีวิวนะครับ ตัวอย่างอยู่นี่นะครับ ตัวอย่าง โอเคนะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการกดรูปเข้าไปให้ดูเลย โอเค เย้ ตื้อตื้อตื้อ นี่นะครับ ผมจะเขียนว่าอันนี้ผมส่งรูปแล้วจากนั้นผมก็จะเขียนว่าผมส่งรีวิวเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ต่อท้ายด้วย username แต่ผมลืมเขียนนะครับ ส่วนห้อง fan art นั่นก็คือ ให้ทุกคนวาดรูปของผมมานะครับหนึ่งตัวละครมาก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นผมจะทำการไปแปะในห้องของผมนั่นเองให้ดูสวยงามนั่นเองส่วนห้องถามเพื่อนเล่นคือห้องคุยนะครับ สามารถคุยได้ด้วย มันสามารถคุยได้นะครับ อันนี้คือผมอัดไว้เลยนะ โอเค เมื่อเช้าผมก็ไปอัดและแต่ไม่มีใครเข้าไปดูเลยนะครับ โอเค อย่าลืมมาดูกันนะทีหลังอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เนี่ยอันนี้มีผู้ร่วมสมาชิก6คนแล้ว โอ้โห ขอบคุณมากครับ สมาชิก6คนแต่ออนไลน์ตอนนี้ผมคนเดียวนะ มีใครเข้ามาร่วมบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ copy เดี๋ยวผมจะแชร์นะ5 4 3 2 1โอเคนะครับ พร้อมนะครับ5 4 3 2 1ผมยังไม่ลงนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ไปด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลิงก์อยู่นะคลิปนะ โอเค